อาหารที่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเนี่ยนะคะ มันก็เป็นอาหารทั้งของไทยแท้ๆ แล้วก็ของอาหารเพื่อนบ้านที่เอามาดัดแปลงกันน่ะนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็เอามาดัดแปลงกันบ้างตามแต่ที่ว่าตัวเองจะชอบ แล้วก็วัตถุดิบที่มีนะคะ วันนี้ก็คุยกันแบบสบายๆค่ะ มีเพื่อนติดตามเข้ามาชมเรื่องอาหาร ก็เลยนำเรื่องนี้เข้ามาคุยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ แล้วตามมาคุยกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรบ้าง ก็พูดคุยหลากหลายเรื่องอะค่ะ มีสาระนะคะ ตามมาคุยกันต่อค่ะ เดี๋ยวมานั่งคุยกันนะคะ มาค่ะ มาด้วยกัน
วันนี้ วันนี้มาคุยกันอีกห้องหนึ่งนะคะ พอดีมาเดินตรวจตาว่าน้ำมันซึมขึ้นมาจากพื้นหรือเปล่า ที่เคยคุยให้ฟังว่าเคยมีน้ำมันซึมขึ้นมา เอ่อ ตู้หนังสือทั้งตู้อะถูกปลวกกินหมดเลยเนี่ยนะคะ ห้องนี้เราก็เลยตอนนี้ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้ว แต่ก็ไว้เก็บของไว้เก็บคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมาเดินตรวจตา ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ว่าน้ำก็ยังขึ้นขึ้นอยู่นะคะ ปกติแล้วก็ประมาณเนี้ย ฝนตกมากๆแล้วมันก็จะมี มีเขาเรียกอะไรนะ ซึม ความซึม ไกลกันนิดนึง จะได้เห็น เห็นเยอะหน่อยนะคะ ก็คุยกันสบายๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าแดดดี เพราะว่าข้างหน้าเป็นกระจกนะคะ ก็จะแดดดีมาก <laughs> แดดดีมากจนร้อนเลย ถ้าเราต้องเปิดแอร์หมดทุกห้องมันแยกเป็นห้องๆ มันเปลือง <coughs> และตอนนี้เรา เราก็พยายามประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ <coughs> อะไรที่ประหยัดได้เราก็ประหยัด <laughs> ห้องไหนไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเราก็ เราก็ไม่เปิดแอร์ ก็ถ้าเดินมาประเดี๋ยวประดาวเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดอะไร ถ้าอยู่สัก <coughs> ขอโทษทีเสียงแห้ง อยู่สักสิบนาที สิบห้านาทีก็ต้องเปิดพัดลมนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ชะล่าใจไปเสียงแห้งต้องไปเอาน้ำหยิบน้ำมาดื่มนะคะ ข้างหลังนี้คือเครื่องออกกำลังกาย ซื้อไว้นานมากและช่วงแรกๆปีแรกก็ใช้ <laughs> เหมือนทั่วไปอะใช้เหอะใช้แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะ ทิ้งไว้ก็กลายเป็นที่เกะกะก็เลยเอาเข้ามาเก็บในห้องนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราคุยต่อ ได้ลงคลิปอาหารรวบรวมไปแล้วก็มีเพื่อนเก่าแก่ ที่เคยเข้ามาชมนานมากและเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วเขาก็ห่างหายไปเลย นานๆทีเขาก็จะมาครั้งหนึ่งแต่ รู้สึกเขาจะกดติดตามเราไว้แล้ว เพราะว่าเขาเขาเข้าถูก แล้วเขาก็เข้ามา ดู ช็อตต่างๆเนี่ยไล่ดูของเก่าประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เมษาพฤษภาอะไรมาเนี่ย เพราะเราก็จะจำได้ว่าเราลงคลิปอะไรช่วงไหนนะคะ ช่วงที่มีผลไม้อะไรอย่างเช่นมีมะม่วงมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาไล่ดูนะคะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนเขาเนี่ย แล้วก็เออพอเห็นแล้วก็โอ้ยอดขึ้นมาเยอะมาก เมื่อก่อนนี้ก็ คือมีมีชาตินี้เข้ามาดูนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเป็นผุบผุบโผล่อย่างเงี้ย พอช่วงมา สามสี่ วันมาเนี้ยเยอะมากถึง สามเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะคะ มาไล่ดูอาหารอย่างเดียว เราก็เลยมานึกขึ้นได้บอกอ๋อมีคนไทยที่เขาไปขายอาหารที่ฝรั่งเศสเนี่ย และคุณอะไรที่แกดังโด่งดังมากๆเล่าเรื่องสนุกคุณผักบุ้งสะดุ้งน้ำเย็นเนี่ยเขาบอกว่า อาหารที่คนชอบมากที่สุดคนฝรั่งเศสชอบมากที่สุดคือปอเปี๊ยะทอดนะใครจะมาอยู่ฝรั่งเศสนี่ต้องทำให้เป็นแล้วก็คุณอะไรนะคุณไหมไหมไทยใช่ไหมอ่าไหมไทย เมื่อก่อนเราก็ไปเรียกเขาใหญ่ไหมเพราะทีแรกก็เมื่อก่อนน้องสาวว่าเออเขายังไม่แก่เลยทำไมเขาเรียกตัวเองว่ายายเราก็งงนะแต่แล้วอ๋อตอนหลังก็เขาก็พูดชัดขึ้นชัดขึ้นว่าเขาชื่อไหม เราก็เห็นไอ้ช่องเขาว่าไหมไทย in France ขอดื่มน้ำอีกนิดเสียงแห้ง นี่ทานน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะไม่ได้ทานน้ำเย็น เพราะถ้าทานน้ำเย็นเสียงยิ่งหายไปใหญ่เสียงจะหาย แบบมันก็ไม่รู้ว่าตอนอายุมันก็เยอะขึ้นอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะเราก็พยายามรักษาสุขภาพเราอยู่แล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องเรื่องฝรั่งเศสต่อแล้วก็คุณอะไรคุณซิลินใช่ไหมแกขายดิบขายดีมากขายอาหารไทยก็เห็นลงแกแกจะคนละประเภทกับคุณไหมไทยนะคะคุณไหมไทยแกก็ slow slow but sure แกค่อยๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณซิลินนี่แกเป็นประเภท fighting หน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็เดอเออเออแต่ละคนก็มีบุคลิกที่แตกต่างอย่างนี้เห็นเขาทำทุกคนจะทำปอเปี๊ยะได้หมดแล้วว่าเออคนฝรั่งเศสเขาชอบปอเปี๊ยะมากนะ แล้วเขาก็จะคิดว่าเป็นอาหารของเวียดนาม ถ้าอาหารของเวียดนามก็มีปอเปี๊ยะอาหารคือประเทศมันใกล้ๆกันนะมันก็มีคล้ายๆกันแต่ในสูตรแต่ละคนก็จะแตกต่างกันตามภูมิประเทศตามอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบ เหมือนกับเออ อะไรนะ เออ ข้าวเกรียบปากหม้อของไทยก็จะมี มีสูตรเป็นเป็นอาหารว่างเหมือนกันนะคะ <coughs> ของเวียดนามเขาก็จะเป็นมีมีหมูมีผักอะไรอย่างเงี้ยแต่ทานได้หมดทั้งของไทยของเวียดนาม มันอร่อยเหมือนกันก็เป็นอาหารว่าง อาหารว่างนี่แต่ทานเยอะๆมันอิ่มนะคะอิ่มเพราะว่ามันเป็นแป้งนะคะของไทยก็จะเป็นไส้ถั่วแล้วก็ เสียงหมดนะคะ <coughs> อุปสรรคในการสื่อสารคือเสียง แต่ก็บอกว่าวันนี้จะวันดี เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ย วันที่สิบหกเนี่ยมักจะเงียบทั้งวันเลยคนรอลุ้นลอตเตอรี่ แต่เราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราซื้อเป็นสลากออมสินเอาไว้ อย่างที่เคยคุยให้ฟังหลายคลิปที่แล้วเนี่ย ก็เป็นซื้อทิ้งไว้แล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกก็เป็นได้งวดสิบหก วันที่สิบหกจะมีงวดวันที่หนึ่งนะเราก็อารอลุ้น เขาบอกว่าจังหวะดีอ่ะเราก็บอกอ่ะแล้วแต่โชค มีโชคเมื่อไหร่ก็ถูกเมื่อนั้นไม่มีโชคก็ได้ไปเรื่อยๆ สองตัวสี่ตัวนะคะ สี่ตัว เออสามตัว สามตัว ได้ไปทุกเดือนเงี้ยจนครบกำหนดสองปี สงสัยวันนี้คุยกันได้ไม่นาน เสียงแห้งเสียงหาย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอเบรกแป๊บหนึ่งไปทานลูกอมนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ นี่ค่ะ อมเรียบร้อยแล้ว เป็นยาอมตาม้านะคะ เป็นทั้งยายาลม นะคะ แล้วก็แก้เสมหะในลำคอแก้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะปรับสมดุล เพราะเราก็เป็นรู้สึกจะเป็นตระกูลของ เอออะไรนะ โอโอสถไม่ใช่ บุญยรัตเวชค่ะ เขาจะทำยาอมมานานเนิ่นนานหลายปีมากแล้วค่ะ เป็นเขาเรียกเป็นวิชาของ ของของตระกูลนี้บรรพบุรุษนี้ก็ทำกันมานะคะ รู้สึกจะคุณอะไรนะที่แกดังๆร้องเพลงเก่งๆแล้วก็เป็น เอนจิเนียร์คุณดลชัยหรือไงคุณดลชัยบุญยรัตเวชเนี่ยแกก็สืบสานมาแล้วตอนหลังมาปรับปรุงใส่เป็นเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นถุงแบบ สมัยโบราณอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มาทำใหม่แล้วก็แพงขึ้นหลอดละสิบห้าบาทเราก็ซื้อยกกล่องเลยกล่องหนึ่งยี่สิบสี่หลอดนะคะเนี่ยแล้วก็อมไว้ได้เรื่อยๆเดินทางเวียนหัวอะไรเงี้ยก็มันปรับลมในร่างกายนะคะ ก็หาซื้อยากเหมือนกัน แต่ตอนหลังๆนี้ก็รู้สึกจะเข้าเซเว่นแล้วแต่พอเข้ามาแยกขายเนี่ยเขาจะขายหลอดละยี่สิบบาทไม่รู้ป่านนี้ขึ้นหรือยังนะคะเพราะอันนี้มันราคานานแล้วเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆวัสดุมันหายากค่ะแล้วก็เขาเข้าใจนะ ขอนั่งให้ให้ตรงโฟกัสหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวภาพมันจะเอียงอ่ะเดี๋ยว อืม โอเค อันนี้ background สวยไม้สวย <laughs> แล้วก็เอาเอาดวงตาอันแสนคมกริบอันนี้ไว้ไว้มองว่าเออดวงตาเขาสวยจังเราก็เลยรู้สึกจะเป็นของ บี เอส ซี นะคะ เมื่อก่อนนี้เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาตลอดเลยนะ แล้วก็ใช้ตัวที่แพงที่สุดที่เขาว่าดีที่สุดนั่นนะ เพราะผิวผิวอะไรมันต้องบำรุงรักษาแดดเมืองไทยมันร้อนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราคุยต่อ เมื่อกี้คุยค้างเรื่องอะไรเรื่องอาหารใช่ไหมคะ เรื่องอาหารที่ว่าชาวต่างชาติชอบเนี่ย เนี่ยว่าพอเขาเข้ามาดูแล้วก็เอ๊ะ เขามาดูแต่อาหารอย่างเดียวเลยเป็นช็อตนะเราว่าเออเขาสนใจเรื่องอาหารเหรอเราก็คิดไม่ถึงนะก็บอกว่าเนี่ยค่ะ การทำคลิปมาออกมาเนี่ยพอเราทำหลากหลายรูปแบบเข้ามามันก็จะแยกกลุ่มคนนี้ชอบเรื่องอาหารคนนี้เป็นคนไทยชอบเรื่องการคุยกันเรื่องสัพเพเหระทั่วไปคนบางคนก็จะชอบอีกอย่างหนึ่งชอบคุยเรื่องวิชาการ เคยคุยเรื่องเรื่องทองคำเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเนี่ยก็คนก็เข้ามาชมเยอะมาก นี่ว่าพอมีหลายๆกลุ่มเข้ามาเนี่ย บางวันเราคุยเรื่องนี้ไม่มีคนดูเลยพอคุยเรื่องนี้ก็อ่ะคนดูขึ้นมาเยอะหน่อยพอคุยอีกเรื่องก็เยอะหน่อยแต่นี่เราก็บอกอ่ะงั้นสลับกันแล้วกัน บางวันเราก็คุยสัพเพเหระเอาสนุกสนานบ้างเพราะกลุ่มกลุ่มคุยสนุกสนานก็มีพอสมควรนะคะ คุยเรื่องวิชาการนี่ก็มีบ้างก็บางทีเขาไม่ได้กดติดตามเราเขาก็จะแบบเป็น ผ่านมาแล้วก็มาดู <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ไว้วันนี้เสียงเป็นอุปสรรคนะคะ <laughs> ขอโทษ เบรกหลายๆหนเดี๋ยวเพื่อนจะ รำคาญเอาเราก็แคร์เพื่อนมากๆนะคะกลัวกลัวรำคาญแล้วก็จะทิ้งเราไปเพราะตอนนี้เราเราอยากจะทำสกอร์อยากจะทำแต้มให้ถึง หนึ่งพัน นะคะตอนนี้ก็ลุ้นให้ได้เจ็ด เจ็ดร้อยก่อนยังยังขาดอีกเจ็ดสิบคนนะคะก็ช่วยช่วยกดเข้ามาติดตามชมนะคะแล้วก็ชื่นชอบว่ากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อนฝูงในวงสังคมเนี่ยเหมือนกับที่ว่าเขาเข้ามาเนี่ย เรารู้จักเขาแค่สองคนนะคะ ไม่รู้เรารู้จักเขาเพราะเขาเอ่ยชื่อแล้วเขาทักคอมเมนต์เข้ามานะก็เลยคุยกันคุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็หายไป เสร็จแล้วเนี่ยเราเห็นว่าอู้มีชาวฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เราเลยว่าแสดงว่าเขาแชร์ให้เพื่อนๆเขาถึงได้เข้ามาชม เราก็บอกเราก็ทำทุกช่องทางอยู่แล้วว่าจะให้เข้ามาชมตรงไหนดีอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ลงเยอะนะคะ อย่าง Facebook เราก็ไม่ไปลง แล้วอย่าง TikTok เราก็ไม่ทำเพราะเคยดูแล้วคนเยอะจริงแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเราที่จะคุยเรื่อยๆเปื่อยๆกลายเป็นว่าขายสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราไม่ถนัดแล้วเราพูดไม่เก่งพูดไม่ไว ก็เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเห็นแล้ว เอฟ ซี ประจำกันเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนนั่นนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเราก็พูดช้าๆเออก็บอกอยากให้ฟังให้แบบสบายๆนะคะไอ้ประเภทพูดเร็วๆมันคงเกินวัยเราไปแล้วแล้วขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะขายอะไรใคร เพราะว่าต่างคนต่างจิตต่างใจชอบไม่เหมือนกันก็ไปค้นหาไอ้สิ่งที่ตัวเองชอบก็แล้วกัน ถ้าชอบช่องนี้ก็กดติดตามนะคะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เข้ามาชม วันนี้ก็เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ก็คิดว่าพูดคงได้สาระไปแล้วนะคะ แล้วก็เราได้ทำเรื่องอาหารเก็บรวบรวมมาได้ ก็พอประมาณนะคะ ก็เป็นคลิปสักสิบนาทีได้เนี่ยแหละลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอาหาร ก็อาหารมันบ้านใกล้เรือนเคียงก็อย่างเงี้ย มีมันมาเป็นอาหารไทยก็เหมือนที่เขาถกเถียงกันนะมัสมั่นของไทยหรือของอินเดีย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวแขกเนี่ยของไทยหรือของอินเดียอย่างเงี้ยนะคะ แต่ล้วนแต่อร่อยทั้งนั้นนะคะ ทานกันได้หมด ถ้าเราไปเที่ยวเมืองเนาะไปบ้านเขาเราก็คงทานนะคะ แต่เขาอาจจะมีเครื่องเทศอะไรที่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย ของเรามีแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นน่ะนะคะ แล้วก็อย่างเนื้อหมูเอ็นเอ็นเนื้อเอ็นหมูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มันก็แพงมาก เขาก็จะใส่น้อยลงนะคะ หรือไม่ถ้ายังใส่เท่าเดิมก็ราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็โอเค ทุกอย่างมันแพงขึ้นนะคะ ในปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรถูกและอาหารการกินถ้าอร่อยอร่อยมันก็ต้องแพง ถ้าเราอยากทานเราก็ต้องซื้อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุยกันเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าคงจะสนุกพอสมควรได้สาระนะคะ ชื่นชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ